สวัสดีเช้าวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 สำหรับเช้าวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลาย ๆ รายการมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะมีรายการไหนลงทำการแข่งขันกันบ้าง เรามาเช็คผลการแข่งขันล่าสุด และมาดูโปรแกรมฟุตบอลที่จะลงแข่งขันประจำวันนี้กันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอล AFF-U19 Championship ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีเกมนัดที่ 3 ของกลุ่ม B ลงแข่งขันกันไป 2 คู่ คู่แรกเป็นทีมชาติลาวแพ้เวียดนามไปด้วยสกอร์ 1-4 และผลอีกคู่เป็นพม่าแพ้ออสเตรเลียไปด้วยสกอร์ 0-1 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนของกลุ่ม B กันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นออสเตรเลียที่มี 9 คะแนนเต็มจากการชนะ 3 นัดรวด อันดับ 2 เวียดนามมี 4 คะแนน อันดับ 3 พม่ามี 2 คะแนน และอันดับ 4 ลาวที่มีเพียง 1 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ซึ่งวันนี้ก็มีเกมรอบคัดเลือกรอบ 2 ลงแข่งขันกันอีก 3 คู่ โดยคู่แรกเป็น PAOK ซาโลนิกาเอาชนะโบแรกบัญญาลูกาไปได้ 3-2 ลูโดโกเรตรัสกราส ชนะดินาโมมินไปได้ 2-0 และ NK เซลเย่เสมอกับสโลวานบราติสลาวาไปด้วยสกอร์ 1-1 ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลนัดกระชับมิตรสโมสร ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีเกมอุ่นเครื่องที่น่าสนใจกันในหลาย ๆ คู่ โดยเริ่มจากเซาท์แฮมป์ตันเอาชนะบอกโดไปด้วยสกอร์ 3-2 คาชิมะแอนเลอร์แพ้ไบรตัน 1-5 เซเรโซโอซาก้าแพ้บอรุเซียดอร์ทมุนด์ 2-3 จูบิโลอิวาตะเสมอกับแรง 1-1 และวอล์ฟบวกเอาชนะลีลไปด้วยสกอร์ 1-0 คู่ต่อมาเป็นฮอฟเฟนไฮม์ชนะเอเวอร์เบิร์กไปได้ 3-1 ชาลเก้ 0-4 เสมอ FC ทเวนเต้ 0-0 บาเลนเซียแพ้เดปอร์ติโวอาลาเบส 0-1 และกาลาตาซารายเอาชนะเลสเช่ไปได้ 2-1 ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก ซึ่งวันนี้ก็มีเกมรอบคัดเลือกรอบที่ 2 ลงแข่งขันกันไป 5 คู่ โดยเริ่มจาก FC สตรูกาชนะ FC พิวนิกไปได้ 2-1 ริก้า FC ชนะลาสวอลคลาว 1-0 ดินาโมบาตูมีแพ้เดซิตทูซี่ 0-2 AEK เอเทนชนะอินเตอร์คลับเอสคาเดส 4-3 และคู่สุดท้ายเป็นคลิปตันวิวแพ้ FK ออด้าไปด้วยสกอร์ 1-2 ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลชายโอลิมปิกเกม 2024 ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มกันครบทั้ง 8 คู่ โดยเริ่มจากอาร์เจนตินาแพ้โมร็อกโกไปด้วยสกอร์ 1-2 อุซเบกิสถานแพ้สเปน 1-2 อียิปต์เสมอกับสาธารณรัฐโดมินิกัน 0-0 และสาธารณรัฐกินีแพ้นิวซีแลนด์ไปด้วยสกอร์ 1-2 คู่ต่อมาเป็นญี่ปุ่นเอาชนะปารากวัยไปได้ 5-0 อิรักชนะยูเครน 2-1 ฝรั่งเศสเอาชนะสหรัฐอเมริกาไปได้ 3-0 และมาลีเสมอกันกับอิสราเอลไปด้วยสกอร์ 1-1 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนฟุตบอลชายโอลิมปิกกันครับ โดยในกลุ่ม A อันดับ 1 เป็นฝรั่งเศสที่มี 3 คะแนน อันดับ 2 นิวซีแลนด์ 3 คะแนน ส่วนอันดับ 3 และ 4 เป็นสาธารณรัฐกินีและสหรัฐอเมริกาที่ยังไม่มีคะแนนครับ มาที่ตารางคะแนนของกลุ่ม B ซึ่งอันดับ 1 เป็นอิรักที่มี 3 คะแนน อันดับ 2 โมร็อกโก 3 คะแนน ส่วนอันดับ 3 และ 4 เป็นอาร์เจนตินาและยูเครนที่ยังไม่มีคะแนน มาที่ตารางคะแนนของกลุ่ม C ซึ่งอันดับ 1 เป็นสเปนที่มี 3 คะแนน อันดับ 2 อียิปต์ 1 คะแนน อันดับ 3 สาธารณรัฐโดมินิกัน 1 คะแนน และอันดับ 4 เป็นอุซเบกิสถานที่ยังไม่มีคะแนนครับ และปิดท้ายที่ตารางคะแนนของกลุ่ม D ซึ่งอันดับ 1 เป็นญี่ปุ่นที่มี 3 คะแนน อันดับ 2 อิสราเอล 1 คะแนน อันดับ 3 มาลี 1 คะแนน และอันดับ 4 ปารากวัยยังไม่มีคะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลโคปาซูดาเมริกาน่าซึ่งเป็นเกมนัดที่ 2 ของรอบ 32 ทีมสุดท้าย และแข่งขันจบลงไปเมื่อช่วงสายของวันที่ 24 ที่ผ่านมา คู่แรกเป็นราซิ่งคลับมอนเตวิเดโอแพ้โฮปาซิโต0-1 และรวม 2 นัดเป็นทางโฮปาซิโตเข้ารอบไปด้วยสกอร์0-3 และผลอีกคู่เป็นอินเตอร์นาซิอองนาวเสมอกับโรซาริโอเซ็นทรัล1-1 และรวมผล 2 นัดเป็นทางโรซาริโอเซ็นทรัลเข้ารอบต่อไปด้วยสกอร์รวม2-1 ครับ และมาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลอาร์เจนตินาพรีเมราดิวิชั่นซึ่งเป็นเกมที่แข่งขันจบลงไปเมื่อช่วงสายของวันที่ 24 เช่นกันครับ คู่แรกเป็นเดปอร์ติโวริเอสตราเอาชนะอาร์เจนติโนสจูเนียร์2-0 นีเวลโอนบอยเสมออินดิเพนเดียนเต้ลิวาดาเวีย 0-0 กิมนาเซียลาพลาตาแพ้ซานลอเรนโซ0-1 และอินดิเพนเดียนเต้เสมอกับบาราคัตเซ็นทรัลไปแบบไม่มีสกอร์ 0-0 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนอาร์เจนตินาพรีเมราดิวิชั่นกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็น CA ฮูราคานที่มี 14 คะแนน อันดับ 2 ยูเนียนซานตาเฟ่ 14 คะแนน อันดับ 3 ราซิ่งคลับ 13 คะแนน อันดับ 4 อินสติตูโดเดคอร์โดบา 13 คะแนน และอันดับ 5 เป็นเทาเลเรสที่มี 13 คะแนนเช่นกันครับ และเรามาดูโปรแกรมฟุตบอลประจำวันนี้กันครับ โดยเราจะเริ่มที่โปรแกรมฟุตบอล AFF-U19 Championship ซึ่งช่วงค่ำของวันนี้ก็มีเกมรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่ม C ลงแข่งขันกันอีก 2 คู่ โดยคู่แรกจะเป็นมาเลเซียจะพบกับทีมชาติไทย และอีกคู่จะเป็นสิงคโปร์จะพบกับบรูไนครับ มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกซึ่งคืนนี้ก็มีเกมรอบคัดเลือกรอบที่ 2 ลงแข่งขันกันอีก 9 คู่ โดยเริ่มจากวิสลาคราคอฟจะพบกับราปิดเวียนนา คู่ต่อมาเป็น FK รูซอมเบร็อกพบกับแทรบซอนสปอร์ เชอริฟติรัสโพลพบ F บอกและ FK โมจะพบกับซิกเคบอกครับ คู่ต่อมาจะเป็นพานาทิไนกอสจะพบกับโปเตฟพลอปดิฟ FC ฮูเนโดอาราพบ FC ริเยกา อาแจกอัมสเตอร์ดัมพบกับวอตโวดินา คิวมานอกพบเซอร์เคบรูส และสปอร์ติ้งบราก้าจะพบกับมัคคาบีเปตา มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกซึ่งคืนนี้ก็มีเกมรอบคัดเลือกรอบที่ 2 ลงแข่งขันกันในหลายๆ คู่ โดยเริ่มจากคู PS จะพบกับทรอมโซ คู่ต่อมาเป็นซีล่า FK พบกับดูนาสกาสเตรดา อีเวสพบออสเตรียเวียนนาบรูโน่แม็กพายพบกับ FC โคเปนเฮเกนและ FC มิวซามิจะพบกับแอสตานา คู่ต่อมาเป็น FC ซาเบอร์ทาโลพบกับปาติซานทิรานาซากิริสพบปาฟอส FC โกอาเฮดอีเกิลพบกับ SK บราน โอโมนีนิโคเซียพบกับตอร์ปิโดคาตูซี และ FC ซิมรูจะพบกับ SC อารารัต คู่ต่อมาเป็น FC ซูริกจะพบกับเชลบอน FC โฟนเรียนาพบวิกตอเรียกิมาไรบรอนบี้พบกับ FK ลาปิด เยอร์กาเดนพบกับโปรเกรสนีเดอร์คอน และ F91 ดูเดแลงจะพบกับฮักเคน คู่ต่อมาเป็นบานิกออสตราวาพบกับ FC อูราตู CFR คลุดพบเนมานกรอตโน อิสตันบูลบูยุกเซกพบลาฟิโอริตา KAA เกนพบไวกิงเกอร์โกตู และเซนกาเลนจะพบกับโทบอคอสตาเน คู่ต่อมาเป็นโอซีเยกจะพบกับเลวาดีทัลลิน FC มาริบอพบ CS ไครโอวา ลีเกียวอซอพบแกลนาฟอน เซนแพทริกพบวาดุต และวาลูเรยาวิกจะพบกับเซนมินเรน คู่ต่อมาเป็นไวกิงเกอร์เรยาวิกจะพบกับ FC เอนาเดีย ไฮดุกสปิทพบกับ HB ทอชาร์ป FK ซาราเยโวพบกับสปาร์ตักเทอร์นาวา เซนจานานกาดาแบพบกับไพเดลีนามิสกอน และ FC เบรดาบลิกจะพบกับริต้าจีลานครับ มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลโคปาซูดาเมริกานาซึ่งช่วงเช้าของวันนี้ก็มีโปรแกรมลงแข่งขันกันอีก 3 คู่ ซึ่งจะเป็นยูนิเวอร์ซิดัดคาโตลิกาจะพบกับคลับลิเบอร์ทาคู่ต่อมาเป็นโบคาจูเนียร์พบกับอินดิเพนเดียนเต้ และคู่สุดท้ายจะเป็นบรากันติโนจะพบกับบาร์เซโลนาเอสซีครับ และมาปิดท้ายกันที่โปรแกรมฟุตบอลอาร์เจนตินาพรีเมราดิวิชั่น ซึ่งช่วงเช้าของวันนี้ก็มีโปรแกรมนัดที่ 7 ลงแข่งขันกันทั้งหมด 4 คู่ โดยเริ่มจากทอเลเรส จะพบกับดีเฟนซาเดจัสติเซีย คู่ต่อมาเป็นซาเมียนโตพบกับราซิ่งคลับ โกดอยครูดพบกับริเวอร์เพลท และ CA ฮูราคานจะพบกับเอสตูเดียนเตส และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมา และโปรแกรมฟุตบอลที่จะลงเล่นกันในคืนนี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ